สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกปทุมวันนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดของงานก่อสร้างศูนย์การค้าในจุดนี้ ก็คือศูนย์การค้าเซ็นทรัลสยามสแควร์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ที่นี่ก็มีเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาเต็มพื้นที่ และก็มีคนงานอยู่ด้านในนี่ก็หลายท่านเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพทั้ง สาม มุมมองให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากด้านบนสกายวอล์กมุมมองจาก mbk center และก็มุมมองจากด้านบนของตึกสยามสเคป ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี บี ที เอส สยาม จากจุดที่แอดอยู่ ด้านข้างนั้นก็จะเป็นศูนย์การค้าสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ นักท่องเที่ยวในจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างมากนะครับ ในเวลาที่แอดกำลังถ่ายคลิปอยู่ แต่วันนี้แอดเองไม่ได้มาเก็บบรรยากาศของนักท่องเที่ยวในจุดนี้นะครับ จุดที่แอดจะมาชมก็จะอยู่ถัดจากจุดนี้ขึ้นไปบริเวณแยกปทุมวัน ก็คือโครงการก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์นั่นเองครับสำหรับศูนย์การค้าแห่งนี้ก็อยู่บริเวณแยกปทุมวัน ติดกับฝั่งของถนนพระรามที่หนึ่ง แล้วก็ถนนพญาไท ก็คือภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเส้นเอาไว้ ก็คือฝั่งตรงข้ามจุดนี้แหละครับสำหรับในคลิปนี้ แอดเองก็จะเก็บภาพจากมุมมองของด้านบนสกายวอล์กวันสยาม ที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็จะเป็นมุมมองจากด้านบนของ mbk center และมุมมองสุดท้ายจะเป็นมุมมองของตึกด้านหลังจุดนี้ครับ อาคารสยามสเคป เรียกได้ว่าได้ชมถึง สาม มุมมองอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้แอดขึ้นมาอยู่ด้านบนสกายวอล์กเหนือแยกปทุมวันแล้วครับ และหน้าจุดนี้จะเป็นสกายวอล์กที่มีการก่อสร้างเพิ่มเติม เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับอาคารสยามปทุมวันเฮาส์ แล้วก็อาคารสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ โดยตามป้ายประกาศที่ติดเอาไว้ในจุดนี้ สกายวอล์กที่มีการก่อสร้างเพิ่มเติมในจุดนี้จะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ช่วงต้นเดือนตุลาคม พอหันมาอีกด้านหนึ่งก็จะพบกับแลนด์มาร์คของแยกแห่งนี้เลยก็ว่าได้ครับ จุดที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันค่อนข้างที่จะเยอะ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ตอนที่แอดมาถ่ายคลิปก็ประมาณ สิบหกนาฬิกา นักท่องเที่ยวในจุดนี้นี่เยอะอย่างมากเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทะลุ ยี่สิบสาม ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลจากทางมติชนออนไลน์นะครับ หลังจากเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือ CPN ปิดดีลคว้าสิทธิ์เช่าระยะยาว สามสิบ ปี ที่ดินโครงการพัฒนาพื้นที่บล็อก เอ เขตพาณิชย์สยามสแควร์ เนื้อที่กว่า หก ไร่ บริเวณแยกปทุมวัน จากสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาเป็นโครงการมิกซ์ยูสบนทำเลใจกลางเมือง โดยเซ็นทรัลพัฒนาจ่ายค่าตอบแทนไม่ต่ำกว่า ห้าพันเก้าร้อยสอง ล้านบาท ให้กับสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แยกเป็นค่าตอบแทนการทำสัญญา เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท และค่าตอบแทนรายปี สามสิบ ปี รวม ห้าพั ณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท จากจุดที่แอดยืนอยู่บนสกายวอล์ควันสยาม มองไปบริเวณไซต์งานก่อสร้างที่อยู่ติดกับแยกปทุมวัน ก่อนที่บริเวณนี้จะมีงานก่อสร้างแบบนี้ แต่เดิมมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน แอดมีภาพในอดีตบริเวณนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันครับ นี่ก็คือภาพในอดีตก่อนที่จะมีการก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ mbk center อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ จากฝั่งของถนนพระรามที่หนึ่ง ก็คือโรงหนังสกาล่าในอดีตนั่นเองครับ แต่ตอนนี้พื้นที่ในจุดนี้ก็มีการรื้อถอนไปหมดแล้ว และก็อยู่ระหว่างงานก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์ โดยตามแผนก็จะใช้ระยะเวลาก่อสร้าง ห้าสิบเจ็ด เดือน โดยรูปแบบของโครงการยังเป็นเหมือนเดิม คือพัฒนาเป็น Mixed Use ประกอบไปด้วยพื้นที่สรรพสินค้า สำนักงานโรงแรม และเป็นอาคารสูง สี่สิบสอง ชั้น ชั้นลอย สอง ชั้น และชั้นใต้ดินจำนวน ห้า ชั้น จำนวน หนึ่ง อาคาร มีขนาดพื้นที่ใช้สอยรวมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย ตารางเมตร ส่วนสำนักงานมีพื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร และส่วนของโรงแรมนะครับ จะมีห้องพักจำนวน สามร้อยหกสิบเก้า ห้อง สิ่งอำนวยความสะดวกเช่น พื้นที่สรรพสินค้า ส่วนโรงแรมนะครับ จะมีสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย และมีที่จอดรถยนต์ทั้งโครงการไม่น้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คันครับ ด้านหน้าของแอดจุดนี้ตอนนี้ก็มีสแลนมาปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครั้งแรกที่แอดมีโอกาสมาถ่ายคลิปในบริเวณนี้สามารถมองจากจุดนี้เห็นไซต์งานก่อสร้างด้านล่างได้อย่างชัดเจนเลยครับ จุดนี้จะเป็นมุมมองจาก mbk center มองไปฝั่งตรงข้ามก็จะพบกับไซต์งานก่อสร้างของเซ็นทรัลสยามสแควร์ ในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างแล้วเสร็จ รอบๆสี่แยกปทุมวันแห่งนี้จะเต็มไปด้วยตึกสูงเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น mbk center เซ็นทรัลสยามสแควร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ แล้วก็หอศิลป์กรุงเทพ เดี๋ยวเราไปชมมุมมองสุดท้ายของวันนี้กันเลยครับ มุมมองจากด้านบนของตึกสยามสเคป จุดนี้เองจะเป็นมุมมองที่เห็นความคืบหน้าของงานก่อสร้างได้อย่างชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราขึ้นมาชมบรรยากาศบริเวณด้านบนกันเลยครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนตึกสยามสเคปแล้วครับ จุดเองมองมาด้านข้างก็จะพบกับไซต์งานก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์ แล้วรอบข้างก็จะเป็นทั้งถนนพระรามที่หนึ่ง ถนนพญาไท ส่วนฝั่งตรงข้ามระหว่างเซ็นทรัลสยามสแควร์กับตึกสยามสเคปก็จะเป็นสยามสแควร์ซอยเจ็ด ด้านข้างกันด้านขวามือก็จะเป็นสยามสแควร์ซอยหนึ่งครับ สำหรับโครงการเองก็เป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ในแผน ห้า ปี โครงการมิยุทธของเซ็นทรัล โดยคาดว่าจะใช้เงินลงทุนหลายพันล้านบาท แต่คงอาจไม่ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ซึ่งจะทยอยเปิดบริการเป็นส่วนๆนะครับ โดยจะเริ่มเปิดให้บริการศูนย์การค้าเป็นเฟสแรก ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากนั้นจะเปิดในส่วนของสำนักงานโรงแรม และจะเปิดครบทั้งโครงการนะครับ ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยหลังจากที่เปิดใช้ก็จะเป็นอาคารที่สูงที่สุดภายในย่านนี้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากมติชนออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ติดตามกันไปครับสำหรับโครงการก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์แห่งนี้ เอาไว้ถ้าเอเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับสลับกันไปนะครับด้านข้างด้านขวามือจุดนี้จะเป็นสยามสแควร์ซอยหนึ่งเท่าที่แอดสังเกตดูสายงานก่อสร้างจุดนี้ก็จะมีสองประตูครับก็คือประตูด้านหน้าจุดนี้กับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประตูของฝั่งของถนนพญาไทที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ mbk center มองไปด้านบนสกายวอล์ควันสยามเหนือแยกปทุมวันนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างมากเลยครับในบริเวณนี้ก็ลุ้นกันดูนะครับว่ากว่าจะถึงปลายปีนี้ประเทศไทยจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามามากน้อยขนาดไหนเราเองเป็นเจ้าบ้านก็ช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเพื่อความสวยงามของประเทศไทยครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ